ทีมนี้มีฮิวโก้ ออริโอ คลาสสิก เทนพัท ไททัน คนน่าจะเป็นเหนือครับ แล้วก็ ออดี้เป็นประตู บอลมาที่คลาสสิก ไททันส่งบอลไปที่เหนือครับ บอลไปที่ฮิวโก้ ฮิวโก้ลากเข้ามา บอลไปที่ไททันเคลียร์บอลออกมาบอลลงที่คลาสสิก คลาสสิกจ่ายออกซ้ายมาที่เทนพัทเทนพัท เทนพัทจ่ายออกที่ฮิวโก้ ไปที่ ออดิโอ ออดิโอส่งคืนมาที่คลาสสิกเซตบอลใหม่จ่ายออกซ้ายมาที่เทนพัทเทนพัท ไปแล้วก็ เหมือนติด มาที่เทนพัท เทนพัทเตะไปที่คลาสสิกคลาสสิก จ่ายไหลเอาไว้ที่ฮิวโก้ฮิวโก้จะยิงไหม เรียบร้อยไหมยัดเข้าไปไม่โชดได้โอ้ซ้ำ เดี๋ยวทีมเสื้อเขียวได้เปิด บอลกว้าง ไปที่คลาสสิกคลาสสิก คลาสสิกดึงบอลกันมามาที่เทนพัทเทนพัท จ่ายไปที่ไททันไททัน ส่งบอลคืนไปที่เหนือครับผม ไปที่ออดี้ ออดี้ไปที่เหนือ บอลเปิดยาวมา ทีเราเขียวเล่นบอลสั้นเราเดี๋ยวไปเจอหลบไป เสือเขียวไปต่อฮิวโก้ตั้งหลบเจอพลิกไป ไปต่อใจออกขวามาและบอลก็หลุดออกข้างไป ไททันส่งบอลไปที่เทนบัต เทนบัต ส่งออกขวาไปที่ฮิวโก้ ฮิวโก้ส่งให้คลาสสิกบอลหลุดเข้าทางคลาสสิกคลาสสิกเข้ามา โอเค บอลเล่นต่อครับเทนพัทเข้ามา เทนพัทดึงบอลขึ้น บอลส่งเข้าไปที่เหนือ เหนือจ่ายไปที่ฮิวโก้ฮิวโก้ส่งไปที่เหนือ บอลหลุดไททันรับไม่ทันออกข้างไป แต่การบางไว้เสื้อเขียว ไปบอลหลุดไปที่เทนพัทส่งบอลไปที่ฮิวโก้ จ่ายออกบนขวาไม่มีใครออดิโอต้องวิ่งตามไปเก็บ ทางทีมเสื้อเขียวเปิดบอลมาหาเท้าคลาสสิกลากไปเองครับ แล้วก็ จ่ายไปให้ โค้ชครับโค้ชนาซา ทีมเสื้อเขียวลากบอลไป ส่งบอลไปสายสั้นเข้ามาสกัดเหนือเคลียร์บอลมาออดี้เข้าไปตามเก็บ ออดี้จ่ายไปที่เหนือ มาที่คลาสสิก ไปบอลหลุดไปสายสั้นตามเก็บต่อ บอลไปที่ สายสั้นเตะยังติดอยู่ พัดเข้ามา ที่ไททัน เปิดข้างครับบอลออกไปเตะโยนออกไปทางขวาบอลยังไม่ถึงคลาสสิกเข้ามาโยนบอลไปใหม่ฮิวโก้เกี่ยวได้แล้วก็ ยังติดอยู่ ผู้รักษาประตูเตะบอลไปคลาสสิกเข้ามาตัดบอลได้แล้วก็ออกบอลเข้าเท้าทีมเสื้อเขียวบอลออกหลังไป บอลจ่ายออกไป ฮิวโก้เฮ้ยออดิโอ บอลยังเคลียร์ไม่ขาดออดิโอจบ ไม่ทัน เขางัดบอลกลับมาเตะเปิดโยนบอลไปคลาสสิกโมงไปบอลยังไม่ถึง ออดิโอเข้ามา ฮิวโก้มารับเก็บต่อบอลยังไม่ถึงออดิโอ ฮิวโก้ ส่งบอลไปที่คลาสสิกคลาสสิกเปิดโยนมาเข้าเทนพัทจ่ายให้ออดิโอพลิกยิงยังไม่ได้ ยังติดอยู่ บอลไปที่คลาสสิกคลาสสิกส่งคืนไปที่เหนือ จ่ายแข็งไว้ ออดิโอ พยายามตามน้ำแต่ไม่ทัน บอลไปที่ไททันส่งบอลออกซ้ายไปที่เทนพัทเก็บเป็นต่อแล้วก็ ยิงเองไหมหรือจะจ่ายลากไปแล้วก็ เตะไปออดิโอเอ้า ไม่ทัน ผู้รักษาประตูเตะไปหันข้ามไปหาที่เหนือส่งไปที่ไททันส่งบอลไปที่ออดี้ จ่ายมาที่ไททัน บอลลุดไปเยอะเอ้าเข้าเท้าเฉยคลาสสิก แทงไป ที่ออดิโอ เดี๋ยวส่งคืนมาให้เทนพัทออดิโอพลิกแล้วก็ยิงไม่ตรงกรอบ บอลเตะไป ไททันรอเก็บอยู่แล้วก็ ลากไปต่อเองแล้วก็ จ่ายไปติดอยู่ ตามเก็บต่อ บอลหลุดไป เหนือเข้ามา ตัดบอลแล้วก็ส่งให้ที่ เทนพัท พลิกซีดานเทิร์นไปจ่ายให้ออดิโอจังหวะนี้มีได้ลุ้นออกอ่าง เหนื่อยไปนิดนึง คลาสสิกส่งให้ ฮิวโก้ บอลมาที่คลาสสิก ตัดสินใจยิงจบแล้วก็เรียบร้อยสนขานเข้าประตูไป ทีม เสื้อแดงนำ 1-0 นะผม โอเคเซตกันมาที่ฮิวโก้ ส่งบอลไปที่ออดิโอ ฮิวโก้จับแล้วหมุนส่งบอลให้ที่เทนพัทสวยๆแล้วก็เตะติดอยู่ รับทีมเสื้อเขียวค่อนข้างแน่นนิดนึง บอลส่งไปที่ โค้ชแล้วส่งมาที่ ฮิวโก้ คลาสสิก จ่ายบอลแล้วก็จ่ายให้โค้ชแล้วก็คืนบอลมา หาที่ไททัน ส่งไปที่เทนพัท จับไป ติดอยู่แต่หาคลาสสิกรอทีเละรอ ฮิวโก้ลงมาช่วยเกมรับบอลยังต้องตามต่อ ทีมเสื้อเขียวบอกกุมคำนับ ไม่ได้ที หัวไททันเตะบอลมา เทนพัท จ่ายให้คลาสสิกวิ่งขึ้นมาเอาบอลแล้วก็จ่ายออกซ้ายกลับมาที่เทนพัทลากเข้าไหนส่งให้ ออดิโอจะยิงเบาไปนิดนึง ทีมเสื้อเขียวผู้รักษาประตูเตะบอลมาไททันจิ้มบอลออกไปบอลไปที่เหนือครับผม ไปที่ ออดี้ ส่งบอลไปที่เทนพัท จ่ายออกไปที่ ฮิวโก้ จะพลิกแต่ไม่ได้บอลติดหลุดไปเสื้อเขียวเตะไป ออดี้เข้าไปเก็บ ออดี้เตะเปิดบอลโยนไปเทนพัทบอลก็ชอบไปเข้าที่ออดิโอจะยิงไหมเรียบร้อยไหมเข้าข้างหน้าต่างแล้ว เสื้อเขียวผู้รักษาประตูเตะไปเหนือก็มาเก็บเล่น หางเสื้อเขียวจะพลิกไปแต่ไม่ได้ เพื่อแดงไปที่เทนพัท เตะไปเบาไปออดิโอยิงเข้าไปได้ไหมไม่ทัน ฮิวโก้เข้ามาปังไปให้เทนพัทยิงโดนเสื้อเขียวตัดบอลก่อน เสื้อเขียวไปต่อเสื้อเขียวลากบอลไป ไททัน ยิงแล้วจิ้มบอล บอลออกข้างมา บอลเตะไป เสื้อเขียวตัดเตะแต่ติดบล็อกอยู่ แต่ตั้นตามต่อลุกขึ้นมาใหม่แล้วเสื้อเขียวเตะไปอย่างไม่ได้โดนเหนือจิ้มออกมาคลาสสิก เอามาเก็บแล้วจ่ายออกไปที่ฮิวโก้ จ่ายเข้ามาที่คลาสสิกแล้ววิ่งขึ้นไปรอรับบอลต่อ คลาสสิกลากบอลขึ้นมาแล้วมอง จ่ายออกขวาให้ฮิวโก้ ไปที่โค้ชครับโค้ชจ่ายไปที่ออดิโอจะยิงไหมส่งให้คลาสสิกคลาสสิกก็จะยิงเข้าไปยังติดอยู่ออดิโอซ้ำเข้าไป ได้สักที โอเค เป็น2-0ครับผมสำหรับทีมแดงครับผม บอลไปเปิดที่หน้าประตูออดี้ เตะไปที่เหนือ จ่ายยาวขึ้นมาที่ฮิวโก้ ที่โค้ชแล้วก็ให้ออดิโอเตะเข้าไปผู้รักษาประตูรับได้อยู่ บอลเปิดมา โค้ชส่งเข้าไปผู้รักษาประตู บอลไปที่เสื้อเขียว ส่งบอลไป บอลโดนคลาสสิกเบียด ผลักแย่งบอลมา เสื้อเขียวได้บอล มาที่ทางฝั่งเสื้อเขียว ไททันตามต่อ บอลออกข้างไปก่อน บอลเตะไปออดี้กระโดดคว้าไม่ได้ บอลเตะไป ฮิวโก้เตะมา ไปที่ไตตัน บอลหลุดไปคลาสสิกจิ้มบอลกลับมาไตตัน ออดิโอยิงติดอยู่ซ้ำไหมไม่ได้เขียวเสื่อมเข้าไปเรียบร้อย เดี๋ยวเก็บไปอีกหนึ่งลูกขึ้นนำ3-0ทีมเสื้อเขียวเตะมา ไปที่ เจนพัท ส่งบอลไปเจนพัทจบ เรียบร้อย เสือแดงขึ้นนำ 4-0 พอไหลก็ไหลรัวๆ บอลตรงไปที่ทีมเสื้อเขียว บอลไป เห็นคลาสสิก ตามต่อจิ้มบอลไปไตตันตามต่อเหนือเข้ามาบังไว้ให้ออที่เก็บเล่นแล้วก็บอลส่งไปที่คลาสสิก ไปที่ทางฮิวโก้ จ่ายคลาสสิกชิงบอลไปวันทูบอลส่งมาที่ออดิโอ เตะยิงติดอยู่ ออดิโอพยายามตามบอลโดนเกี่ยวมา เหนือส่งบอลไปที่คลาสสิก จ่ายคืนไปที่เหนือครับ ไปที่ฮิวโก้ส่งบอลมาที่คลาสสิก บอลหลุดไป ไตตันส่งบอลไปฮิวโก้เข้ามาเก็บต่อ ไปที่ออดิโอ ยิงเข้าไป เก็บแฮตทริกครับผมขึ้นนำไป5-0ไตตัน บังเบียดแย่งบอลขึ้นมา ไตตันตามต่อ และล้มลงไปครับ เป็นฟาวไหม เสื้อเขียวเล่นต่อได้ครับไม่มีฟาวเล่นไปต่อ ฮิวโก้เข้ามาบังบอลไว้ จิ้มบอลไปได้แล้วก็ไปต่อ ฮิวโก้ส่งติดอยู่ บอลหลุดไปเหนือ ออดี้ จ่ายมาให้เทนพัท ส่งมันไปที่ออดิโอหลุดลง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 หลุดเข้าไป4 ลูก นำ6-0 นี่เป็นทีม Dream Team All Star รวมเด็กสตาร์พาวเวอร์และเชียงรายอะคาเดมี่ เสือเขียวเปิดบอลมาจ่ายบอลไป บอลมา บอลส่งไปที่ไตตันรอเก็บจ่ายคืนมาที่เทนพัท ส่งไปที่ฮิวโก้เจอเสือเขียวตัดบอลไปได้ คลาสสิกทีมส่งขึ้นไปที่เหนือส่งมาที่ฮิวโก้ฮิวโก้ลากเข้าใน ฮิวโก้ลากไปเองแล้วก็จะยิงเลยไหมหรือจะติดอยู่อย่างนั้นออริโอเข้ามายันบอลให้เทนพัทเข้ามาเก็บต่อ เล่นต่อได้แล้วก็ตัดสินใจยิงไปแล้วก็บอลข้ามคานไป ผู้รักษาประตูเตะบอลเปิดยาวมาจากทางเสือเขียวเอาบอลลง บอลไม่เป็นไรเล่นต่อ เดี๋ยวหมดเวลา เสือเขียวไปแล้วก็ยิงเข้าไป ตีไข่แตกครับผม ขึ้นตามขึ้นมาเป็น1-6เนี่ยเล่นกันต่อ ฮิวโก้ส่งไปที่คลาสสิก คลาสสิกไปที่ไททันไททันส่งคืนไปที่คลาสสิกคลาสสิกจ่ายออกขวาไปที่ฮิวโก้ฮิวโก้ลากเข้ามาแล้วก็ล็อก ไป แล้วก็ไปต่อ บอลหลุดไป บอลออกข้างไป ทีมเสือเขียวเตะบอลออกมาแบ็คขวาจ่ายไปที่แบ็คซ้ายจะไขว้ บอลออกซ้ายไปแรงไป6 คนนี้ 6-7 คนนี้จับทีมกันเองครับ ใครจับทีม ดีก็ได้เปรียบครับผม ไททันเตะโยนไป ออกหลังไป เดี๋ยวนี้ส่งไป เทนพัท พลิกไปแล้วก็ หมุนกลับมาเตะเข้าในให้ออดิโอบอลกระช่องเท้าไป ผู้รักษาประตูเตะบอลเปิดมาไตตันรอเก็บมงบอลไปเทนพัทเอาบอลลงโดนเสื้อเขียวเคลียร์บอลออกไปยาวไปที่ออดี้ ออดี้รอเก็บ สบายสบายจ่ายออกซ้ายมาที่ไตตันไตตัน เข้ากลางมาที่คลาสสิก ส่งออกไปที่ฮิวโก้ ฮิวโก้ เคลียร์มาที่คลาสสิกคลาสสิก รอจังหวะเข้ามาแล้วก็จ่ายไปให้ที่ออดิโอบอลหลุดเท้าไป ผู้รักษาประตูเก็บเล่นไป ผู้รักษาประตูเตะบอลเปิดไปมาที่คลาสสิกคลาสสิกลากบอลขึ้นมา คลาสสิก ไปที่ฮิวโก้ส่งให้โค้ชโค้ชส่งมาที่ คลาสสิก ไตตันเตะไปแล้วก็เรียบร้อยเป็น1ประตูของไตตันครับ ขึ้นนำ 7-1ออดิโอ บอลกระโดดนะ และออกหลังไป ของหลังเสื้อเขียวเตะบอลมาที่ ไททันปล่อยให้บอลไปที่ออดี้ ออดี้จ่ายมาที่ไททัน ไททันแฝงบอลไปที่ ออดี้ส่งบอลมาที่เทนพัทเทนพัท เปิดบอลออกขวาไปที่ฮิวโก้ฮิวโก้ลากเข้าในบอลหลุดที่ออดิโอออดิโอ
ทะเบียนรถขอไข่กไก่ 6990 เชียงรายนะคะ รบกวนขยับรถให้หน่อยค่ะ
ออดิโอ เทนพัทยิงข้ามคานไป
ท่านทะเบียนรถขอไข่กไก่6990เชียงราย รบกวนท่านเจ้าของรถขยับรถให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เขียวเซตบอลนะผม บอลไป เขียวเข้ามา เหนือเข้ามาเล่นบ้างครับผม มาที่ออดิโอจ่ายมาที่เหนือ ส่งไปที่ออดิโอ ไปที่ไททันไททันลากไป บอลไปให้เทนพัทกับคลาสสิกลงไปเล่นหลังคู่กัน คลาสสิก พลิกไปจ่ายไปที่ออดี้ บอลมาที่คลาสสิกและก็ หมดเวลาการแข่งขันครับผม ทีมเสื้อแดงชนะไป7-1ครับ
สำหรับน้องๆ U12 นะคะ ที่จบเกมนี้แล้วนะคะ สามารถรับข้าวและใบประกาศนียบัตรที่ด้านหน้าและกลับบ้านได้เลยนะคะ สำหรับน้องๆ U12 นะคะ ที่เล่นจบเกมนี้แล้วนะคะ สามารถรับใบประกาศนียบัตรนะคะ และรับข้าวที่บริเวณ